ขยับของยูยาสโนเล่นกับสุภโชคครับสุภโชคสารชาติ แทงบอลไปซ้ายนากามุระแล้วหลุดมาในกรอบแล้วจิงตรงนี้โอ้โหอย่างสวยเลยครับ
เนี่ยบอลก็มาจากกลางสนามนี่ครับ สุภโชคไหลให้กับนากามุระแล้วก็มาให้กับยูอาสโนะที่
ทางหน้ามีอากิแต่ว่าเลือกสุภโชคใกล้ๆสุภโชค เล่นกับนากามุระก็ติดบล็อกครับเกมสวนของ FC โตเกียวมาแล้วครับ ให้บอลมันไปยัดด้านหลังไปหน่อยแล้วเจ็บไปอีกแล้วครับ เกมไหลต่อนะครับตรงนี้ซัปโปโรได้เปิดมาแล้วจิ้งของโอกาชิวะแล้วซ้ำอีกทีนึงโอ้โห จับบอลแรกต้องตามมาเล่นไม่ดีเท่าไหร่ สุภโชคพยายามชิงบอลคืนชุลมุนกันอยู่ตรงนี้แล้วผู้ตัดสินเป่าได้ฟาวล์ครับสุภโชคเรียกฟาวล์ได้ อาราโนะ ให้สุภโชค เคลื่อนแล้วครับสุภโชคเอากิอยู่ในตำแหน่งนำหน้ายังไม่ให้สุภโชคขยับแล้วขวางมาขวาเลยครับไม่ถึงครับติดทางด้านของ บอลตกพื้นตรงนี้ ถึงสุภโชคต้องเคลียร์ครับยกมา สุภโชคโดนตามต้องย้อนคืนกลับมาที่มิยาสวะ แต่ไม่เข้าใจกันลูกนี้มีโอกาสเสียประตูได้เลยนะครับ ได้บอลทุ่มเลยครับซัปโปโรโนสวะเอ้า ไปเกือบจะซื้ออีกแล้วแล้วเข้าทางสุภโชคสุภโชคมาแล้วครับสุภโชคสารชาติเลือกไหลมาถึงตรงนี้เข้ามาอีกยิง ไม่ได้ครับบอลยังไม่ออกด้วย ชิงโงโอโมริเล่นกับคิมกึนฮีครับย้อนขึ้นกลับมาสุภโชค เปิดไปให้กับเรียวตะอากิ ด่วนกับชิราอิ สุภโชคเล่นในพื้นที่แคบๆครับ
มันทุกนัด สดทุกคู่ ดูฟรีทั้งฤดูกาลติดตามชมการถ่ายทอดสดเจลีกได้ทาง YouTube Siamsport